บรรยากาศริมแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนมนะครับ ตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกนะครับ แต่มันตกอยู่ตรงโน้นนะครับ <coughs> แต่ณที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้ยังไม่ตกนะครับ ระดับน้ำโขงก็เพิ่มขึ้นนะครับ น้ำขุ่นเป็นสีอิฐนะฮะ เมฆอยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ก็ก่อตัวนะครับขึ้นอย่างหนาแน่นนะฮะ ตามที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ โอ้ เป็นตาย้านนะครับ สีในโทรศัพท์นี่เป็นตาย้านขนาดครับ โอ้โห น่ากลัวมากครับ น่ากลัวมาก ดำทะมึนเลยฮะ กลุ่มเมฆ ริมแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนมนะครับ ณ เวลานี้ท้องฟ้าดูน่ากลัวมากเลยฮะ ฝนก็รู้สึกว่าจะตกลงมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เมฆเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ ด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับ เป็นประตูโขงนะฮะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ นี่ครับคือประตูโขงแล้วก็องค์พระธาตุพนมนะครับ ภาพที่เพื่อนๆ เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆนะครับ เคลื่อนตัวออกไปยัง สปป.ลาวนะครับ เคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ โห กลุ่มเมฆเคลื่อนตัวเร็วมากเลยครับ แสดงว่าลมข้างบนนี่พัดแฮงขนาดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวแอดมินจะเอาอยู่นิ่งๆ นะครับ แต่ก็เบิ่งการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะฮะ